โอเค จะมาสอนการตัดต่อวิดีโอด้วยเว็บ YouTube นะครับ ก็วิธีก็ไม่ยากอะไร ก็กดที่ตรงอัปโหลดตรงนี้ อ่ะ กดโปรแกรมตัดต่อเลย เรามาก่อนเลย และสามารถไอใช้วิดีโอที่มันมีให้อยู่แล้ว อย่างเช่นวิดีโออะไร อืม สมมุติว่าผมจะใช้ประมาณแบบ เออ แบบ แบบไหนดี อืม ใหม่ครับแล้วกัน ลงตรงนี้ ก็ตัดได้ เลือกว่าจะตัดตรงไหน ก็ทิ้งไป ตัดไปอีก ตัดไป แล้วเราก็มาดูกัน อ่า และสามารถปรับเสียงตรงนี้ให้ดังแล้วก็ลดลงได้ นี่ ปรับเอฟเฟกต์ได้ อืม ก็ ดี อาร์ โรโม
กุญแจรถคันนี้มีป่ะ
อืม อันนี้มันก็ใช้โรโมอยู่แล้วนี่หว่า ก็ เช่นใช้ เอช ดี is right อะไรสักอย่างหนึ่ง ปรับความสว่าง นี่ นี่ ปรับให้สูงสุดอะไรพวกนี้ก็ได้ นี่ นี่ ก็ปรับได้ตามใจ อ้าว ตามใจเกิน แล้วก็สามารถใส่คำได้ด้วย อย่างเช่น อย่างนี้ แล้วก็ดูตัวอย่างกัน อ้าว อ๋อ นี่ โฟฟัก เอ่อ อะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเสร็จแล้วก็แล้วกันนะ เย้ พอเสร็จแล้วก็สามารถเอารูปภาพลงก็ได้ ก็หารูปเอาเลย กากบาทไป เพราะว่าเราจะไม่เอารูปลง ส่วนนี้ก็ให้เลือกเพลงตามใจเลย Jungle Tail อะไรก็เอาไฟเทลอะไรมันก็ไปก่อน ส่วนนี้ก็เป็นวิธีสลับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็นี่นี่อย่างนี้ก็ผมจะยัดค่อยๆจางลงไปตรงนี้ ผมจะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เพื่อมาดูผล ผล อ้อ โหลดอยู่ อ่าครับ เลื่อนมาตรงนี้ เลื่อนดิวะ เอ้า อ่า เออ นั่น เราจะกดมาดูกันสักหน่อยนะครับ ฝัก ฝัก เออ เออ เอาเป็นว่า เออ วิดีโอนี้ตัดไป วิดีโอนี้ก็ ก็ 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 อ้าว อ้าว นั่นนะ นี่ตัดไปเลย เป็นว่าเราจะเอาเป็นเปลี่ยนมาสับรูปแทนก็แล้วกันนะ <laughs> เออ ก็เพิ่งใช้โปรแกรมนี้ไม่นานก็คงไม่ว่าอะไรกัน นี่อย่างเช่นผมจะเอารูปนี้ เรากดเลือกไปเลย นี่ รูปนี้มา ลดลงได้นะครับ นี่ เพียงแค่คลิกหนึ่งครั้งก่อน แล้วค่อยลดลงเพราะ อะไร อ๋อ เออ มันก็จะวางไว้หลังตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาดูปกติและอนาคตกัน อย่างเช่น เช่น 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 นี่ปกติ แล้วเวลาเปลี่ยนรูปจะเปลี่ยนกันอย่างนี้ใช่ไหม แหละ เปลี่ยนกันอย่างนี้ใช่ไหมพอมีไอ้นี่ขั้นมันก็จะเปลี่ยนประมาณแบบ อย่างนี้นี่ มีแสงเพิ่มอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้น เอาเป็นว่าบอกแค่ประมาณก็คงจะพอเข้าใจเล็กน้อยละ อืม นี่ยังเหลือแบนเนอร์อีก นี่ก็ มันก็คือเหมือนกับตัวอักษรน่ะ ภาพนิ่ง มีภาพนิ่ง มีแบนเนอร์ มีค่อนข้างเจือจางก็สามารถ ผมสมมติว่าผมเอาซูมมาก็แล้วกัน แล้วก็เขียนว่า เอ เอ็น พี ก็แล้วแต่ใจ ผมเอาสีแดงก็แล้วกัน สีฟ้าไอ้เหี้ย ว่า ตัวหนังสือสีแดง ขนาด ผมไม่เล็กนะครับ ผมใหญ่ นี่นี่ อันนี้ก็ rock shell ดีกว่า ผมเป็นชาวร็อก ก็น่าจะประมาณนี้ได้ โอเคครับ พอเสร็จแล้วก็ คลิปวิดีโอคุณสั้นเกินไปคุณเนื้อเพิ่มคลิปวิดีโอในเทคนิคการเปลี่ยนภาพ ฮะ เอ้า เอ้า อ๋อ เออ อืม นี่ อันนี้เลย นี่ จบ สั้นเกินหรือยัง อ่ะ ยาวขึ้นละ ก็มาตั้งชื่อโครงงานอย่างเช่น เอ ดอ ดอ อือ ยอ ดืย ดืย ดี ดีดีดี เผยแพร่ไป <laughs> ไม่ไหวเว้ย อืมยาวพอเลยอีกสองนาทีเอาวิดีโอ แล้วก็ก็วิดีโอคุณสั้นเกิน ไป ไอ้ เหี้ย <coughs> นี่เอาให้พอใจ เอาให้พอใจ เอาให้พอใจ รี วิดีโอคุณสั้นเกินไป เอาเป็นว่า ทำเสร็จแล้วมันก็จะประมาณ ประมาณ นี่มันก็จะได้ชื่อ เร็วด้วยโปรแกรมนี้ยังไม่ค่อยได้หรอก ก็ วิดีโอเล็กน้อย แล้วก็ยังมีตอบดูกันเองก็แล้วกัน